เลื่อนฤดูเปิดกรีดยาง 1 เดือน แก้ปัญหาหรือว่าซ้ำเติม สืบเนื่องมาจาก แถลงการของกยทนะครับ เมื่อวันที่ 30 เมษายนนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับกยทได้ออกมาแถลงการนะครับว่า ขอความร่วมมือกับเกษตรกรนะครับ ชาวสวนยางนะครับ เลื่อนฤดูเปิดกรีดยางออกไป 1 เดือนนะครับ ซึ่งก็คือเดือน พฤษภาคม เดือนนี้นะครับ ผมเข้าไปฟังแถลงข่าวแถลงการของกยทนะครับ ก็เลยอยากมาอัปเดตให้ทางเพื่อนๆได้ฟังนะครับ ทางกยทนะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับว่า จะไม่มีการแทรกแซงราคายางนะครับ แล้วก็จะไม่มีการช่วยเอาเงินอัดฉีดเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ซึ่ง ทางกยทก็บอกนะครับว่าเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับ มีความแข็งแกร่งนะครับ ก็คือนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าจะไม่อัดฉีดแล้วก็จะไม่ช่วยเหลือทางด้านราคานะครับ ไม่มีการอุ้มราคานะครับ เพราะว่า ก็บอกว่าเราจะเก็บเงินจากคนที่รับซื้อปลายทางเท่านั้นนะครับ ก็คือโรงงานรายใหญ่ที่รับซื้อยางนะครับ ที่เป็นกลางน้ำแล้วก็ ปลายน้ำนะครับ ก็คือเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ปลายทางนะครับ เป็นโรงงานนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นการแก้ปัญหาหรือว่ามาซ้ำเติมทางเกษตรกรนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็เห็นประกาศว่าให้เวลา 10 วันคืนราคายางนะครับ จนปัจจุบันบัดนี้ก็ราคายางก็ยังไม่กลับไป ถึงจุดเดิมที่เคยก่อนที่จะประกาศภาษีสหรัฐเลยนะครับ แล้วก็บอกอีกว่านะครับว่าการที่เราหยุดกรีดเนี่ย1 เดือนนะครับ ก็ให้เราคิดซะว่า สมมุติว่าเราขายยาง 1 เดือนนะครับ ก้อนหนึ่งนะครับ สมมุติว่าหนัก 1 กิโลนะครับ ขายได้ 1 บาทนะครับ การที่เราหยุดกรีดไป 1 เดือนเนี่ยก็จะทำให้รายได้ของเกษตรกรเนี่ยหายไปแค่บาทเดียวนะครับ แต่ว่าการที่เรารวมตัวกันทั้งหมดนะครับ ก็ยางก็จะหายไป ทางกยทแจ้งว่าก็จะประมาณหายไปประมาณ 2-3 แสนตันนะครับ ก็ท่านก็คิดว่าถ้าคิดแค่สัดส่วนแค่ 50% นะครับ ที่ว่าหายไปนะครับ ก็จะประมาณแสนกว่าตันนะครับ 140,000 150,000นะครับ ท่านก็บอกว่าถ้าสมมุติว่ายางเนี่ยเราให้ความร่วมมือหยุดกรีดกันการรวมตัวกันหยุดกรีดใน 1 เดือนนะครับ ก็ท่านก็บอกว่ามันก็จะทำให้ปริมาณยางที่ป้อนเข้าสู่ตลาดนะครับ หายไปประมาณ 140,000 150,000 ตันนะครับ ก็ มันก็จะเป็นการกดดันนะครับให้ ราคายางนะครับปรับขึ้นนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าปรับขึ้นมาโดยประมาณน่าจะประมาณ2 บาทนะครับก็จะเป็นการกดดัน ผู้รับซื้อต้นน้ำไม่ใช่ต้นน้ำนะครับ กลางน้ำนะครับก็คือเป็นโรงงานที่รับซื้อยางรายใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นปลายทางนะครับก็คือปลายน้ำนะครับให้ปรับราคาขึ้นมานะครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับต้องกลับมาถามว่ามันเป็นการช่วยเหลือแก้ปัญหาให้เกษตรกรหรือว่า เป็นการซ้ำเติมนะครับก็ต้องย้อนกลับมาถามว่านะครับว่าการมาบอกให้เกษตรกรให้ขอความร่วมมือนะครับให้ช่วยหยุดกรีดประมาณ1 เดือนนะครับ ก็เท่ากับว่านะครับเราเหมือนให้เราหยุดทำงานไปเลยนะครับ1 เดือนนะครับแล้วถามว่าช่วงเวลา1 เดือนที่เราหยุดนะครับแล้วเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมด้วยนะครับเป็นช่วงที่รายจ่ายของเกษตรกรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเดือนพฤษภาคมนะครับ เป็นช่วงที่ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ นักเรียนเปิดเทอมนะครับเป็นช่วงที่รายจ่ายไหนจะค่าเทอมไหนจะค่าชุดนักเรียนไหนจะค่าหนังสือหนังหาของนักเรียนที่จะเปิดเทอมนะครับเป็นรายจ่ายที่เกษตรกร ชาวสวนยางนะครับหรือหลายๆอาชีพต้องเจอนะครับถามว่าให้เราหยุดกรีด1 เดือนนี่ แล้วเราจะเอารายได้จากไหนมาจ่ายในส่วนนี้นะครับไหนจะค่าใช้จ่ายค่ากินค่าใช้ในครอบครัวนะครับ เราก็ต้องเท่ากับว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเราเองนะครับภายใน1 เดือนนี้นะครับเพื่อช่วยกันรวมตัวปิดกรีดนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้อีกนะครับว่าการรวมตัวปิดกรีด1 เดือนเนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ หรือว่าเราจะต้อง รวมตัวปิดกรีดไป1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนหรือปิดกรีดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อกดดันให้ราคา ยางมันขึ้นมานะครับแล้วก็ อะไรนะครับก็เพื่อต้องการให้ตามหลักคิดของทางกยทนะครับเพื่อต้องการให้ปริมาณยางนะครับ ในตลาดเนี่ยมันหายไปนะครับเพื่อกดดันให้ผู้ผลิตนะครับเกิดความเดือดร้อนนะครับ ไม่มียางธรรมชาตินะครับเป็นวัตถุดิบในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เพราะว่าท่านบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นรายใหญ่เลยนะครับในการผลิตยางส่งออกนะครับยางธรรมชาตินะครับเป็นรายใหญ่ของโลกนะครับ ก็ถือว่าเป็น ประเทศที่ผลิตยางเนี่ยหนึ่งในปริมาณที่ส่งออกไปก็คือ1 ใน 3ของปริมาณทั้งหมดของโลกนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาตรการนี้ คิดมาดีแล้วหรือยังนะครับ มันก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้จริงไหมนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาซ้ำเติมเกษตรกรอย่างเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารายได้หลักๆนะครับ มันก็มาจากสวนยางนะครับ แล้ว ความหวังก็คือตอนนั้นที่บอกว่าให้เวลา 10 วัน เพื่อให้ราคายางมันกลับมาเท่าที่เดิมนะครับ จนณปัจจุบันราคายางมันก็ยังไม่กลับมาถึงในจุดเดิมที่ก่อนที่จะประกาศขึ้นภาษีนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ยังไงนะครับ เหมือนกับว่าคุยกันไปแล้วก็ มันก็ เนี่ยถึงว่าราคายางมันจะเริ่มปรับตัวกลับมาบ้างแล้วนะครับ1 บาท 2 บาทนะครับ แต่ก็ยังไม่ไปสู่จุดเดิมนะครับ ก็ไม่มีใครออกมารับผิดชอบอย่างจริงๆจังๆนะครับ ก็เกษตรกรอย่างเรานะครับ มันก็ ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะครับ ก็ต้องรอดู มาตรการหรือ ผลงานของทางผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่มีอำนาจนะครับ เข้ามาดูแลจริงๆจังๆนะครับ เพราะว่า มันก็เหมือนกับว่าการบอกให้หยุดกรีดมัน เหมือนไม่ใช่อะไรที่เป็นมาตรการหรือข้อบังคับอะไรที่ชัดเจนนะครับ มันเหมือนกับว่าเราขอความร่วมมือเพื่อรวมตัวกัน หยุดกรีดไปนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ยางที่ออกสู่ตลาดมันน้อยนะครับ แต่ในมุมมองของผมนะครับ การที่โรงงานเนี่ยสมมุติว่าเขาสั่งซื้อเนี่ยเขารู้แน่นอนแล้วว่า ยางที่เขาจะได้รับที่เขาออเดอร์ไว้เนี่ยมันจะลดลงนะครับ เนื่องจากว่าเกิดการรวมตัวจากประเทศนั้นๆ ที่เขาได้สั่งซื้อไว้นะครับ เขารู้ล่วงหน้าแบบนี้นะครับ เป็นโรงงานถ้าเขาไม่อยากเดือดร้อนเขากลัวจะถูกปรับนะครับ เขาก็ต้อง อะไรนะครับเขาวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเขาก็คือไปซื้อ ปริมาณยางหรือว่ายางธรรมชาติจากประเทศอื่นเข้ามาทดแทนก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการโดนปรับจากลูกค้าเขาอีกทีนะครับ อันนี้ในมุมมองเกษตรกรชาวสวนยางอย่างผม เสนอ แสดงความคิดเห็นนะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับ แต่ว่าในมุมมองของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเป็นพ่อค้านะครับ ผมรู้แน่นอนแล้วว่า วัตถุดิบต้นทางที่ผมจะไปซื้อเจ้าเนี่ยเกิดการงอแงไม่ยอมขายนะครับ เนื่องจากว่าราคาตกต่ำนะครับ ขายไม่ได้ราคานะครับ จะทำการ หยุดผลิตหยุดกรีดยางแบบนี้นะครับ ผมก็วิธีง่ายๆของผมเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ผมก็ไปซื้อจากคนที่เขายังกรีดอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็ มองได้อีกหลายแง่นะครับ ว่าการแก้ปัญหาแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงจุดนะครับ ก็ หวังว่าจะมีใครมองเห็นปัญหาอย่างจริงๆจังๆแล้วลงมาแก้อย่างจริงจังนะครับ เพื่อให้ปัญหาเนี่ยมันถูกแก้ไขได้ถูกจุดแล้วก็มีการขยับ อย่างถูกต้องนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับว่าการแก้ปัญหาแบบนี้มันถูกจุดหรือเปล่านะครับ หรือว่าแค่ แก้ปัญหาให้มันผ่านๆหรือว่าให้มันลดกระแสความร้อนแรงของ ความเดือดร้อนของเกษตรกรนะครับ ที่เข้ามาแจ้งนะครับแบบนี้นะครับ ก็ ผมก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเดือดร้อนนะครับ การเห็นการแก้ปัญหาอะไรแบบนี้ก็รู้สึกเหนื่อยใจแล้วก็หนักใจนะครับ ถึงว่าจะมีการขยับบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ ดูแล้วอาจจะเป็นการแก้ปัญหาแค่เฉพาะหน้าหรือเปล่านะครับ การทำแบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้ให้หลายๆคนคิดนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ